เบื่อแล้วสปริงสีเดิมเอามาทำสีใหม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีฝุ่นพาวเดอร์โค้ทเป็นสีพิเศษเลยนะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนีออนเหมือนเขียวแบบเรืองแสงหน่อยๆอ่ะทุกคน มันจะมีความเงาของมันนะคะ เริ่มต้นสีธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่สีพิเศษนะคะ คู่ละ 500สำหรับคู่นี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ สีเขียวนีออนก็อยู่คู่ละ 900 นะคะ เร็วที่สุด 1 วัน เอามาส่งตอน 11 โมงนะคะ มารับช่วง 2 ทุ่มได้ เพราะว่าร้านเปิด 11 โมงนะคะ อ่ะนี่ให้ดูงานก่อน ก็คือมีความเงาตาแตกนะคะ เงาตาแตกนะคะ นี่ก็คืออยากให้ทุกคนเปรียบเทียบว่าเขียวธรรมดากับเขียวนีออนมันแตกต่างกันยังไงสำหรับใครที่เบื่อสีสปริงโช้คเดิมนะคะ ถอดมาเปลี่ยนสีกันได้นะคะ หวานยิ่งกว่าลูกอมอีกนะคะ สีนี้ฉ่ำมากแม่ โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ